อะไรเฮียป๋องเฮียป๋อง ทำอะไรครับ
ฮะ
ทำอะไร
โอ้ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
อะไร
หูเขียว
เฮ้ย <laughs> คุณเนี่ยโอ้โหเล่นกับ สัตว์มีพิษไม่ได้นะ
นี่
ฮะ
หางนกยุง
อ๋อหือต้นหางนกยูงเหรอเนี่ย
เออนี่ฝักหางนกยุง
โอ้ยไม่ใช่หางนกยูง
แกะเปลือกกินเม็ดอร่อยมากจิ้มน้ำพริก
<laughs> ไม่เหมือน
หางนกยุง
ใช่เหรอ
ใช่ดิดูต้นดิ
เนี่ย
เออ
เนี่ยดูฮะ ใช่เปล่าผู้ชมดูที่เนี่ย
เนี่ยป๋องอยู่ใต้นารู้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ๋อทางใต้
เออหางนกยุงอ่ะเคยกินป่ะ
อืม ไม่เคยกินนะ
นี่ดอกสี ส้มๆอ่ะ
โอ้ยไม่มีไม่มี <laughs> เอาให้แน่มันคืออะไร
เดี๋ยวก่อน ใครพริกก่อน
อ้าว <laughs> จะกินอะไรอ่ะ
ฮะ
กินอะไร
โอ้ที่นี่กินเยอะ
อ่ะ
ของกินเยอะ
เมื่อกี้
มีเดินมานี่
อ่ะ
ไอตัวเนี้ยร้ายกาจ
อะไร
ใคร มีลูกมีครอบครัวอะไรต้องจะให้ลูกว่า
อ๋ออ๋อ <laughs> ไอ้ที่กินมาเมื่อกี้ลูกว่า
เออนิสัยไม่ดีต้นนิสัยไม่ดีลูกว่า
เออ เออ <laughs> ลูกว่า
เออ
อ๋อแต่คุณไม่มีลูกไม่ต้องไปซีเรียส
เฮ้ยสองลูกนี่โอ้โหคุณจะมาคุยอย่างนี้เสียหาย
<laughs>
ผมเป็นสัตว์ไม่มีพิษงูเหลือม
เออ
อาศัยลัด
เออนี่ต้นอะไร
นะสตอ
เอาละแหมนึกว่าหางนกยูงพันไอ้ ฝักบิด
สตอนี่เลยนี่อ่ะ
เออ เนี่ย
เนี่ยโรงพยาบาลสิกิจก็ปลูกสตอขึ้นนะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่น่าเชื่อ
แต่ที่ผมจะให้ดูจริงๆไม่ใช่สตอ
อะไร
บักต้องบักต้อง
อะ
บักต้อง
โอ้ยปักต้อง
เออบักต้องบักต้อง
เออ โอ้โห คุณ โอ้โหต้นหมากต้อง
เออสุรินทร์เรียกอะไร
โอ้โห เฮ้ยผมกระท้อนคุณเนี่ยโอ้โห
คุณจะมากระท้อนเลย
โอ้เดี๋ยวนะ
ผมดกจริงนะ
เออนะฮะ
ที่กระท้อนห่อแน่นอนเลย
อ่า
แต่ไม่น่าห่อหรอก
ยังไม่ได้ห่อนี่ยังไม่ได้ห่อห่อตรงไหน ไหนคุณ
ปุ๋ยฝ้ายปุ๋ยฝ้าย
อ๋อ โอ้โหดกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวฟาดลูกมาให้ดู
อ่า นี่ คุณจะไปฟาดทำไมคุณก็หยิบเลยดิคุณสูงอยู่เนี่ย เอานะ
นี่
อืม
ภาษา ไทยเรียกกระท้อน
อ่า
ภาษาต่างประเทศเรียกหมักต้อง
หมากต้องโอ้โห
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรียกหมักต้อง
ก็ไม่รู้นะแต่เป็นภาษาทางอีสานเขานะ
ฮะ
ภาษาทางอีสานไม่ใช่ต่างประเทศหรอก
เอาเหรอ
<laughs> แถวบ้านผมก็เหมือนกันนะก็มีเหมือนกันเรียกหมากต้องเหมือนกัน
เออ เอาเหรอ
อืมผมก็
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
เพิ่งมานึกได้ตอนที่คุณพูดนี่แหละ
ซีบาย โมซีบาย
โมทีบายโอ้โหจาโดยอะไรเงี้ย <laughs> จ่าโดยภาษาสวยนะ
เอาเหรอ
ซีบายในภาษาเขมรเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยมีเยอะ
นี่พออู้ได้
อ่าพอได้พอได้
นี่บอกอู้เลยนะ
บอกอู้เลย
ปล่อยปูด
อ่า <laughs> พูดเลยใช่ไหม
หมักต้อง
หมากต้องหรือว่ากระท้อน
มันภาษาแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะ
อืม
อย่างวุ้นเส้นเนี่ยบ้านผมเรียกเส้นแกงร้อน
อืม อืม
ภาคกลางจะเรียกเส้นแกงร้อนลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด
อ่า ใช่ผมก็ยังงงกันนะมาเจอเส้นแกงร้อนเนี่ย
ต้มจืดเส้นแกงร้อน
อืมผมก็ของผมมาวุ้นเส้นนะ อืม
ยำเส้นแกงร้อน
อืมโอ้โหยำวุ้นเส้น
เส้นแกงร้อนเนี่ย
<laughs> มาเถี ยงกันอยู่นี่แหละ เออ
ผักปอดนี่เรียกอะไร
ฮะ
ผักปอด
เฮ้ยเฮ้ยผักปอดเนี่ยเหรอผักไอ้ตบชวาน่ะเหรอ
ผักตบชวาเพราะผมเรียกผักปอด
เออ มันก็ เออก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ว่าเราอยู่ภาคกลางเหมือนกัน
ภาคกลางเรียกผักปอดนะ
<laughs>
ผักปอดมาแล้วผักปอด
อ่า
ไอ้บอกผักตบชวาไม่ใช่นะ
อ่า
เป็นภาคกลางเรียกผักปอด
อืมนี่คือว่าความแตกต่างทางด้านภาษาแต่ว่าก็ถ้าเข้าใจก็อย่าไปทะเลาะกันนะอันเดียวกัน
ไม่ได้ดูถูกภาษาใครนะ
อ่าใช่
เราไม่ได้เลียนแบบ แต่เราพยายามสื่อให้เข้าใจ
อืม
ให้เราพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย
นี่หมากต้องนี่แหละเดี๋ยว อีกไม่นานเดี๋ยวเรา
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหม
ฮะ ฮะ ฮะ
นี่ลูกเท่าไข่ทะเลเขานะ
ฮะโอ้โหไข่ผมเล็กกว่านั้น <laughs> ไอ้ไข่ไก่ผมที่เลี้ยงไว้นะ
เนี่ยแหละ
<laughs> เอ้คุณเนี่ย
ไม่ใช่ไก่คนหมายถึงว่าไข่
เออ เออก็ไข่นกกระทาผม
เบอร์ศูนย์ไข่ไอ้เนี่ยใหญ่
เออ เออ
ใหญ่กับไข่นกกระทาหน่อย
เอ อ
ไอ้เนี่ยเล็กเล็กกว่าไข่เป็ด
เออ เออ
ประมาณเท่าไข่ไก่
เออ
ไร้สาระจริงๆวันนี้
เออ
จะพูดอย่างหนึ่งว่าที่เนี้ยมันมีแหล่งที่กินตลอดเลยนะ
อืม
เป็นของกินตลอดสายเลยเส้นนี้มีของกิน
เออ
นู่นอะไรวะนะสะเดาใช่ไหม
ใช่สะเดานี่ข้าง
หรือสะเดาหรือซี่ก็ไม่รู้
เห็นข้างหลังนี่เห็นไหมเนี่ยมีต้นอะไรเนี่ยข้างหลังเนี่ย
นะ บักฮุง
เออบักฮุงหือ <laughs> คุณภาษา
มะละกอครับมะละกอ
มะละกอ เออหรือว่าปาปายาอ่า <laughs> เนี่ยข้างหลังนี่ก็มีเขาทำสวนนะมีทั้งกอไผ่มีทั้งโอ้โห
พริกนี่เห็นไหม
เออพริกนะข้างทางเนี่ยเห็นไหม ไม่ธรรมดาฮะเนี่ยแถวเนี้ย
โอ้สุดยอดนะเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวยังมีหลายอย่างงูกระปุกกระปะเข้ามาก็มี
อ้าวโอ้งั้นพอแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับงูเขาเลย <laughs> เราบอกแล้ว
ไม่วันนั้นเขาตีแล้วโยนมาบนถนนไง
เออ เออ
เราเดินมาก็ตกใจ
เออ
โอเคครับยังไง
อ่ะ
ฝาก นี่สิจิตบีสตอนะครับ
เออเฮียป๋องกลับมาแล้วเฮียป๋องกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเดี๋ยวเป็นเฮียป๋องยังไงก็ไปดูในช่องเฮียป๋อง
อ่า เออ
มีอะไรเด็ดๆหลายอย่าง
เออเฮียป๋องตัวจีนเดี๋ยวเขากำลังเริ่มทยอยลง
ถ้าเรายงว่าง10 วันไม่รู้ทำอะไรก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่
เออนั่นแหละ คอนเทนต์เพียบ
คอนเทนต์เพียบ อยู่ในหัวแต่ไม่เคยฟักออกมา โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ